ตอนนี้ที่ประเทศอังกฤษนะคะ สัญลักษณ์ของตู้โทรศัพท์เนี่ยจะเป็นสีแดง
อืม
ซึ่งไม่ค่อยได้มีคนใช้นะคะ มันก็เลยกลายเป็นเก่าทรุดโทรมไป
อยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่คลาสสิกเวลาคุณไปอังกฤษสองอย่างที่คุณจะต้องถ่ายคือหนึ่งตู้โทรศัพท์
ใช่ ใช
ครับ
สอง่คือตู้ไปรษณีย์
นาฬิกา นาฬิกาด้วย
นาฬิกาหมายถึงว่าของพวกเนี้ยนึกออกไหม
อ๋อ
คือต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ มีคนที่มีไอเดียเจ๋งมากเลย เอาตู้โทรศัพท์เนี่ยกลับมาทำประโยชน์อีกครั้ง เพราะว่าเขากำลังจะ modify ตู้โทรศัพท์สีแดงที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญของประเทศอังกฤษเนี่ย
ครับ
ให้กลายเป็นตู้ชาร์จแบตมือถือ ใช้ชื่อว่า solarbox นะคะ เป็นตู้สถานีชาร์จแบตสีเขียวสดใสนะคะ ที่มีการติดตั้งแผ่นโซลาร์เซลล์บนหลังคาขนาด
อ๋อเหรอ
86 เซนติเมตรถูก สามารถจ่ายพลังชาร์จไฟฟรีให้กับประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนะคะ จะเปิดให้บริการตั้งแต่ตี 5ถึง 5 ทุ่ม รองรับการชาร์จโทรศัพท์ได้มากกว่า 100 เครื่องต่อวัน แล้วก็เพิ่มพลังแบตเตอรี่ได้ 20%ต่อการชาร์จ 10 นาที
อ๋อ
ภายในตู้เนี่ยจะมีหัวเสียบหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ เพื่อรองรับโทรศัพท์หลากหลายรุ่น แล้วก็มีการติดตั้งหน้าจอเพื่อเปิดโฆษณาให้ดูระหว่างรอชาร์จอีกด้วย ตอนนี้นะคะ ตู้ชาร์จแบต เครื่องแรกถูกวางอยู่ในกรุงลอนดอนแล้วนะคะ solarbox สามารถรองรับการใช้งานได้จำนวน 6 คนต่อ 1 ชั่วโมง แล้วก็คาดว่าจะมีการติดตั้งตู้เพิ่มอีก 5 ตู้ภายในเดือนเมษายนปีหน้านะคะ น่าสนใจมากเลยทีเดียว
น่าเลิศเลิศเลิศ
เมืองไทยน่าจะมาทำบ้างนะ
โอ้หายสิ
หายนะ
หายสิ คนไทยหายสิแม่สายก็ต้องดึงอยู่ คนไทยหาย
ก็ต้องมีกุญแจล็อกเหมือนล็อกเกอร์อะทำไปดี
ไม่แต่ถ้าสมมติเอาจริงๆทำขึ้นมาจริงๆแล้วก็มีทีวีให้ดู
อ่า
นี่ไงเขามีให้ดูโฆษณาไง คนก็มาซื้อโฆษณาในตู้
คนไทยเก่งจะตายจำไม่ได้เหรอตอนสมัยก่อนเราหยอดเหรียญกันเนี่ยยังไปทุบโทรศัพท์เอาเหรียญกันเลย
ก็ work นะ
จำไม่ได้เหรอถ้าลองไปอย่างนี้จะเหลือเหรอโซลาร์ดีไม่ดีแผงโซลาร์เซลล์หายไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
ไม่ขนาดนั้น
อ่ะจริงๆ
จริงเหรอ
ถังแก๊สของพี่โหน่งจำไม่ได้เหรอยังหายนับภาษาอะไรกับแผงลองไปตั้งแล้วที่รับตาคนแกคิดว่าจะไม่หายเหรออ่ะคิดถึงหลักความจริงอย่าโลกสวยอย่าโลกสวยอย่าสังคมดัดจริต
แล้วอย่างนี้ถ้าไปตั้งเอาไปตั้งในแหล่งชุมชนที่มีกล้องวงจรปิดพี่อะไรจะหายไหม
หาย
เตาแก๊สยังหายเลยมีกล้องชัดมาก
เตาแก๊สยัง ตู้ ATM ยังทุบเลยนับภาษาอะไรกับแผงโซลาร์เซลล์แผงหนึ่งเป็นแสน
โอ
โอ้ย
้ย
ๆถูกต้องไหมล่ะ
แล้วอย่างนี้บ้านเมืองเราจะเจริญได้ยังไงล่ะคะ
ประเทศไทยจะเลิศมากเพราะอะไรรู้ไหมอังกฤษเขาทำเนี่ยบางทีเขายังมี snow มีหิมะตก
ครับ
มีฝนตกบ่อย
อ่า
ถ้าประเทศไทยเอาโซลาร์เซลล์มาตั้งอย่างนี้นะเหมาะกับประเทศไทย
แสงแดดมันแรงจ้ามาก
เพราะประเทศไทยเนี่ยแสงเนี่ยสุดยอด
ถูก
กลายเป็นเอาแสงไปมาแปลงเป็นทุนถ้าคนไทยมีอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเลิศ แต่ถ้าวิธีเดียวที่ทำได้ของคนไทยคืออะไรรู้ไหม
คือ
แต่มันก็อยู่ในห้างอีกแหละต้องเอาไว้ในห้างแต่ในห้างมันก็เอาแสงแดดมาจากไหนอะเพราะมันอยู่ในตึกหมดมันเหมาะสำหรับวางตามถนนตามท้องถนนและประชาชนเนี่ยมาใช้กันได้แต่หาย
คือ
รับรองว่าหาย
ทำยังไงจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้เนี่ย
เริ่มดัดสันดานจากตัวเราเองก่อนฮะแล้วค่อยไปดัดสันดานคนอื่น
ทำไม
นี่ดูคลิปรายการเราเสร็จแล้ว อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับ จะได้ดูรายการของเราแบบต่อเนื่องตลอดทั้งวันผ่านทาง YouTube